แซมรถหมดสัญญาเช่าสวัสดีนะครับ วันนี้แซมจะพามาแนะนำรถ 7 ที่นั่งนะครับผมสำหรับเจ้า Nissan X-Trail 2.0V เบนซินนะครับ 4x4 นะครับ รถคันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 120,000 นะครับผมแซมเปิดราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตรวจสอบได้แน่นอนนะครับผม ปี 2018 นะครับเลขไมล์ 120,000 469 นะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับออปชั่นเต็มครับมาพร้อมกล้อง360 องศานะครับผมหน้าสวยๆเลยคันนี้มีคันนี้คันเดียวนะครับผม นี่สวยๆเลย นี่ ดูฟงหน้าไฟหน้าก่อนนะสวยงามนะครับผม ไฟตัดหมอกติดพร้อมใช้งานนะครับผมรถคันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะครับผม เครื่อง 2,000 ซีซีนะครับผมเบนซิน 144 แรงม้านะ ฝาเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับผม มาขออนุญาตตรวจสอบในส่วนของน็อตฝาหน้าก่อนนี่ สวยๆนะดู ซอกแก้มนะสวยงามนะ นี่ นะครับสวยงาม ดูเบ้าหัวโช้คสวยงามนะครับเห็นไหมน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะ เนี่ยคานสวยๆเลยนะ รูตรงนี้ก็กลมๆคมๆนะ ตรงนี้อะไรมีโค้ด CBL อยู่นะครับผมนะ ไล่ดูพุกยึดต่างๆเนี่ยสวยนี่คือสตาร์ท ให้ได้ยินได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะดู เนี่ย แผงหม้อน้ำเดิมๆนะเนี่ยเลอะๆแบบนี้ดีแล้วนะครับถ้าแบบดูใหม่ๆเนี่ยแสดงว่ามีการเปลี่ยนหม้อน้ำมาละนะครับผมเนี่ยสวยงามนะ ดู เนี่ยดู ซีลยาแนวจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่นะเนี่ยดูเบ้าหัวโช้คเม็ดอาร์คอยู่สวยงามเลยนะ แผ่นเพจนิสสันจะอยู่ตรงนี้นะนี่นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะ ตรงนี้ก็คือคัสซีนะ ลงท้ายด้วย200446นะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ ดูฝั่งนี้ก่อนนะ ดูนี่เบ้าหัวโช้คไม่ใช่น็อตข้างในสวยเลยเห็นไหมครับ นี่น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับผม มาเดี๋ยวลองตรวจสอบในส่วนของตัว สำเนาเล่มก่อนเลยละกัน นะครับ นี่ สำเนาเล่มนะครับปี 2018 นะครับ144 แรงม้า 2,000 ซีซีนะ นี่ เลขตัวถังลงท้าย 200446 นะใช่ไหม ดู 200446 ชัดเจนนะครับผมเนี่ย รอยย้ำของตัวหมุดเนี่ยไม่มีเลยนะเดิมๆนะ เดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆซีลยาแนวสวยๆนะครับผมเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆเลย นะครับผมเนี่ยสติกเกอร์มก.ก็อยู่เนี่ย ฝาเดิมๆนะครับผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง ดู นี่นะ มีคันนี้คันเดียวนะครับ 469,000 บาทเล่นไมล์ 120,000 นะ คันนี้ยางก็เปลี่ยนมาแล้วด้วยนะไหนดูยางก่อน ยางของโยโกฮาม่านะครับ สัปดาห์ที่ 14 ปี 2022 นะโอ้ยังใช้ได้ดู หน้ายางยังสวยอยู่เลยนะปี 22 นะรถปี 2018 เปลี่ยนมาแล้ว1ครั้งนะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเลยนะนี่อยู่ด้านล่างนี้ นี่ให้ดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าจะซ่อนอยู่ตรง ใต้โลโก้นิสสันนะนี่นะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะมือเปิดเป็นตัว smart keyless นะแตะได้เลยนะครับผม ดู ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะตอนนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม นี่ คันนี้ถุงลมนิรภัย2ลูกนะ มีคู่หน้า2ลูกนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยสังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนลาย Kevlar นะ ก็ดูเก๋ๆเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับผมแผงข้างด้วยเช่นกันนะเห็นไหมเป็นลาย Kevlar นี่ สวยงามนะดูน็อตแก้มก่อนสวยๆเลย ลองดูซอกเซอร์ก่อนเนี่ยโหสวยงามนะเนี่ย mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนี่ สวยนะ ลองดึงนิดนึงโอ้โหดึง ไม่ได้ครับแน่นมาก โอ้โห ไม่ดึงดีกว่ามันแน่นมากเดิมๆแน่นอนนะเดิมๆแน่นอน เก๊ะมีช่องเดียว นะครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็มีช่องใส่แก้วสังเกตว่าค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆช่องใส่แก้วเนี่ยจะมีที่เปิดปิดอุณหภูมิแอร์ด้วยเพื่อแบบ แช่เครื่องดื่มเย็นๆได้เนาะจะมีลมแอร์ออกมา แล้วก็ ตัวนี้เวลาลงทางลาดชันเนี่ยมันก็จะหน่วงๆนะกด มันจะได้ลงไม่เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ปรับขับ 4 หรือว่าปรับเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับผมอยู่ด้านนี้นะครับผม ช่องชาร์จ USB อยู่ด้านนี้นะ AUX แล้วก็อันนี้เผื่อต่อกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ กุญแจคันนี้มี1ดอกนะครับผม นี่1ดอก หน้าจอแอร์เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายกับขวาเลยนะลองกดดูเนี่ย ปรับแยกได้เนี่ยซ้ายขวาของใครของมันเลย นี่นะปรับแยกซ้ายขวาของใครของมันนะ หน้าจอแบบนี้เดี๋ยวแซมแสดงให้ดูนะวิธีการใช้งานนะ ผ้าหลังคาถือว่ายังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะ อันนี้จะมี อะไรครับเนี่ย warranty ของยางหมดไปแล้วนะเพิ่งเปลี่ยนมา วันที่20เดือน5ปี22นะเปลี่ยนหมด warranty เดือน5ปีที่แล้วนะแต่ยางใหม่อยู่นะครับผม สวยงามนะ แถว2ได้แอร์ด้วยแอร์ตอนหลังด้วยนี่นะเท่ๆ อึบ อึบนะ เบาะตรงนี้นะสามารถที่จะ พับราบได้นะครับผม พับราบได้ก็คือเรายกตัวเนี้ยขึ้นมามันก็จะดีดกลับเลยนะครับผมตัวนี้อ่ะลองดู belt ก่อน ปี 2000 เดี๋ยวนะ ปี 2018 นะครับผม ด้านท้ายตัวนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่ฝาท้ายนะตัวนี้ 4 wheel นะครับผม เนี่ยกด นี่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะตัวนี้ นี่7ที่นั่งนะแล้วก็ ดึงได้ให้มันราบ เนี่ย ดึงราบ ตัวนี้นะ ดึงราบไปเลย ลองดูในส่วนของ ด้านท้ายเนี่ยเม็ดในส่วนของเนี่ยเม็ดอาร์ครอยอาร์คยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยรอยอาร์คอยู่หัวน็อตดำสนิทหัวน็อตไม่ล้มนะเนี่ยไล่ลงมาเนี่ยสวยอยู่ นะครับ นี่ สวยๆนะดูผ้าหลังคาสักหลาถือว่ายังสวยอยู่นะครับผม นี่ มีล็อกเด็กด้วยนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ กดนี่ฝาท้ายไฟฟ้าเลยไม่ได้เซ็นเซอร์ที่เท้านะ ตัวนี้ มีคันเดียวนะคันนี้นะครับ 469,000 บาทเลขไมล์ 120,000 นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็ถือว่าสวยอยู่เนี่ยดึงไม่ออกเลยไม่ขออนุญาตไม่ดึงนะครับมันแน่นเกินเดี๋ยวขาดนะครับ มาเราซอกนี้ สวยนะดูเห็นไหม หัวน็อตสวยงามมากเนี่ย warranty ของตัวยางหมดปีที่แล้วนะหมดแล้วนะเนี่ย mark ยังอยู่ครบเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคันนี้นะ นี่ก็คือพับกระจก ปรับทิศทางกระจกนะครับ กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับเหมือนเดิม นะครับนี่นะอันนี้ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 125,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เนี่ยประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งต่อไปอยู่ที่ 134,000 เนี่ย เดือน 3 ต้องเข้าละแต่ว่าเลขไมล์ยังไม่ถึงนะ130,000นะแต่คันนี้เลขไมล์120,000นะครับผม พวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนังนะครับยังไม่ถือว่าสภาพยังดีอยู่ยังไม่ได้มีรอยปริหรือรอยขาดนะครับตัวนี้ นี่ push start นะ แล้วก็หน้าจออันนี้มันไม่ใช่เป็นระบบสัมผัส อ๋อเป็นระบบสัมผัสนะหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะ
ครับ
นี่ ตัวนี้ FM นะ
แล้วก็หายใจเข้าให้
เดี๋ยวดูกล้อง
ออกนะ จากนั้นก็เอามือก้มลงไปนะแล้วก็
รอบคันเป็นไง นี่ นะครับขออนุญาตหรี่เสียงก่อน นี่กล้องรอบคันนะก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือกล้องมุมมอง360องศานี่คือกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะอันนี้ ถือว่าน่าสนใจนะครับราคาลดลงมาเยอะเลย 469,000 บาทเท่านั้นนะ เป็น Push Start นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม drop แสงหน้าจอแสงสว่างเนี่ยเผื่อเราวิ่งตอนกลางคืนมันแสบตานะ แล้วก็อันนี้กด trip A trip B นะ ก็สะดวกเลือกแบบนั้นนะด้านขวาคือปรับทิศทางปรับหน้าจอของตัวผู้ขับขี่ด้านซ้ายปรับหน้าจอของตัว วิทยุนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Nissan X-Trail คันนี้นะ ใครสนใจยังไงลองโทรหาแซมได้นะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับมีคันเดียวนะครับคันนี้คันเดียว Nissan X-Trail 2.0V 4 Wheel 2,000 นี่คือเครื่องเบนซินนะครับผมปี 18 ราคา 469,000 บาทนะ 469,000 บาทนะครับ ใครสนใจเข้ามาดูรถโทรหาแซมนะ 0863543692 นะครับ 0863543692 คลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม